สาวงง โดนขอให้เปลี่ยนชื่อน้องหมา อ้างว่าวงการหมาพันธุ์นี้แคบ ไม่อยากให้ใช้ชื่อซ้ำ กลายเป็นประเด็นที่ถูกพูดถึงไปทั่วโลกออนไลน์ หลังมีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งได้ทำการโพสต์เรื่องราวชวนงง โดยเธอได้เล่าประสบการณ์ว่าโดนคนอื่นขอให้เปลี่ยนชื่อน้องหมา โดยเธอมีน้องหมาทั้งหมด สอง ตัว ตัวแรกชื่อทรัฟเฟิลซึ่งชื่อนี้แฟนเป็นคนตั้งให้ และอีกตัวชื่อว่าน้องเพนเน่ ถ้ารวมกันจะเป็นทรัฟเฟิลเพนเน่เป็นเมนูอาหารที่เธอชอบ แต่ปรากฏว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งขอให้เปลี่ยนชื่อน้องหมาและแสดงท่าทีไม่พอใจเรื่องชื่อของน้องหมาที่ใช้ซ้ำกัน อีกทั้งยังบอกอีกว่าวงการน้องหมาสายพันธุ์คาวาเลียมันแคบ และหมาของเธอค่อนข้างเป็นที่รู้จัก โดยความที่ไม่อยากมีดราม่าเยอะเธอจึงยอมเปลี่ยนชื่อให้เป็นชื่อเมลโล แต่หลังจากที่เรื่องราวดังกล่าวได้ถูกแชร์ไปทั่วโลกออนไลน์ เจ้าของ Facebook ได้เข้ามาอธิบายเพิ่มเติม โดยระบุว่าตนเป็นคนทักไปหาคู่กรณีก่อน เพื่อไปอธิบายว่าไม่ได้ตั้งใจเลียนแบบ เพราะว่าสาวคนนี้เข้ามาคอมเมนต์ใน อินสตาแกรม รูปน้องหมาว่าใช้ชื่อซ้ำ และลงสตอรี่ว่าเขาเป็นอหนึ่งทั้งสองชื่อ ก่อนต่อมาได้ตัดสินใจไม่เปลี่ยนชื่อน้องหมาแล้ว และพิมพ์แจ้งอีกฝ่ายไปแล้ว แม้ว่าอีกฝ่ายจะไม่เข้าใจ แต่ก็เคารพสิทธิ พร้อมวอนขอไม่ให้ตามไปว่าคู่กรณีและลบโพสต์ไปแล้ว